เอ็ดดู
<laughs> เก็บเข้าปาก
ดู เออเออเออ
เออเออเออนั่นนั่นนั่น เอาไปพี่ดาวให้พี่ดาวแล้วนะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพี่ทองคำน้องดาวเรืองนะคะได้เวลาดาวเรืองไปโรงเรียนอีกแล้ว ดูดูเขาหอบให้พี่ทองนะดาวเรือง ใช่ให้เอง
มามา
ไม่ไปโรงเรียนบอดาวเรือง
อ่า อ่า ทำไมยาวเลย
ก็พ่อต่อไงไอ้ผูกพี่ทองเมื่อวานไง เด็กเอาไปผูกพี่ทองเมื่อวานก็ลืมใช่ไหม
มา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 
เอ๊
มา
ขโมยกินกล้วย เดินตามจริงไปจริงๆ <laughs> โก้ไปโรงเรียนกับดาวเรืองไหมโกโก้หืเองจะไปโรงเรียนกับดาวเรืองไหมดูทำหน้าตาสิ อืม เมื่อกี้ไม่ให้ดาวเรืองเก็บนะขอให้ดูหน่อย
มาเกิบนะ
จะเก็บอยู่แล้วยังจะเดินไปเก็บอีก เนาะดาวเรือง
มามาโอ้นี่
เก็บอยู่แล้ว
ต่อ เออ
ดูโกโก้อยากไปด้วยสิหูตั้งเลยนั่น ขึ้นดาวเรืองยังจะขึ้นไม่ได้เลย โก้ไปเลยกลับบ้านไม่ต้องวิ่งตาม
ไป ไล่มันไป
ไปกลับบ้าน
ก็รับที่ฟ้าอีกโอ้ย ฟ้ามืดมาแล้ว ก็ฝนจะตกอีกบ่
ตกเมื่อคืนยังไม่พอบอ เดินช้าๆหน่อยวะ
ไป
ดาวเรืองเดินช้าๆหน่อย ก็ไม่ได้ วันนี้จะระทึกหรือเปล่าวันนั้นไม่ระทึกเลย
นะ
วันนั้นไม่ระทึกเลยวันนี้จะระทึกหรือเปล่า ดาวเรือง ดูสิ เอาเหน็บไว้แต่ไม่กินเอาเหน็บกับปากไว้แท้ๆอื้อ ดูอะ ดาวเรืองนี่ เนาะดาวเรือง โอ้ดูดาวเรืองมาแล้ว ฟ้านิ่งเลยพี่ฟ้า ร้องหรือเปล่าฟ้าวันนี้ <laughs> เสียงน้อยๆ
แรง
<laughs> โอ้ <laughs> นี่
หยุด
เออเออ <laughs>
หยุด
นึกว่าแต่จะไม่ร้องแล้ว พี่ฟ้าทำให้ตกใจเลย
นี่ดาวด้วย
เราเปิดเราเปิด
พี่ฟ้าทำให้ตกใจเลยพี่ฟ้านี่จะร้องก็ร้อง <laughs> เพราะพอตั้งตัวไม่ทันเลยเมื่อกี้
โอ้
แต่อีฟ้าเปิดปุ๊บนี่ทันที
ป้ามึงไปซื้อมึงไปต่อสัญญาหรือยังนี่
อืม
ฮะ
ต่อแล้ว
ต่อแล้วบ่
เออ เอาถ่ายรูปบ่
ฮะเอาไอ้เลื่อยดาวเรื่องจะละ
นะ
เลื่อยดาวเรื่องจะละ
ดีดีดี
เฮ้ยฟ้าไปยังเป็นมูแน่วะ
ไปวะไปเลยวะกำลังหาหมูอยู่
ตึกอีเตอร์ตึกอีเตอร์
เอฟซีเต้
ป่าให้ไปโรงเรียนกัน
มานะมาคักเลย
เออมันไอ้ลิกเทียระบ่ส้ม
ก็ไม่ลิกว่า
มันห้อยเปลี่ยนหรือบ่ ไอ้ฮอนบืดเด้ ไอ้หอยจีมลายตัวตัวไอ้แตกตบแน่ไหนฮอนมั่วบืดฮะ
เออ อันก็ ตัวเราจับละเลย
ฮะ
จับละ อยากจุดตลาดที่ตาเอ้ย
โรงเรียนไปโรงเรียน
จ้าจ้าเราเปิดตลาดเนาะ
เออ
ดาวเรืองดาวเรือง
อืม ฟ้ารีบเลยจะไปโรงเรียนรีบเลย
เราต้องให้ต้นมาเลย
อย่าไประทึกที่โรงเรียนเลยนะ
<laughs> จะรู้ไหมเราจะระทึกอีกไหมเมื่อกี้ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยเนาะ
เออเมื่อกี้ตั้งตัวไม่ทันเลยนึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
พี่ฟ้าร้องเท่านั้นแหละ
อืม
อ่าพี่ฟ้ากับดาวเรืองมาถึงโรงเรียนแล้ววันนี้
มาที่เมืองบ่
โอ้ย
คอยคอย
โอ้ย
เบิดตัวนี้ คอย
อ่า อ่า สวยงามแล้ว
ตัวเบิดกับส้ม
ฮะ อ้าว อ้าว แล้วน่าเยอะฟัง
ยามแล้ว
คือบ่ปากมือนี่
ยามแล้วเรา
เจ้า เจ้าเจ้า เจ้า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  เจ้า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  เฮ้ยเจ้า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  เฮ้ยเจ้าเจ้าเออคิดตมมาเหรอวันนี้ดูสิ เออ ตัวดำเลยอาบน้ำแต่เช้าได้บอกเจ้า ดูคัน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  อืม อยากไปทักทายดาวเรืองบ่เจ้าหึ
จ้าจ้าจ้า
เออขโมยเกือบปูเลยนะ <coughs> เอาเลยเจ้าโยนเข้าป่าเลยเออเออไหนดูสิเจ้าทำอะไรไหนดูสิ
เก็บเก็บเก็บสูง
เจ้าทำอะไร เออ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 
เก็บเก็บบนสูงสูง เก็บสูง
เก็บเข้าปาก ไม่สูงแต่เข้าปากเลยนะเจ้าเนาะ
เก็บบนสูงสูง สูงมาสูงมา สูง สูงสูงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเออเออนั่นนั่นนั่น เอาไปพี่ดาวให้พี่ดาวแล้วนะ เจ้าเองแกล้งแกล้งหมูทำไมเจ้า ดูดูดู แกล้งปูปูวิ่งตามเองไม่ทันเลยเมื่อกี้นะเห็นไหม เองรู้ไหม
เล็ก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 
วิ่งจนปู่ตามไม่ทันแล้ว
เจ้านี่ มาเก็บทุกทุกเลยเก็บวิ่งได้ไง
เอาแต่ไปให้พี่ดาวแต่พี่ดาวไม่หันมาก็เลยวิ่งหนีเนาะ ใช่ไหมเจ้าว่าจะให้พี่ดาวหน่อย
ยังยังสนใจยังสนใจอยู่
ยังว่าเออรองเท้านี่เอาไปทิ้งได้ไหมนี่ขอไปทิ้งได้ไหม
แน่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  แน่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 
ทำอะไรนะเจ้าดูสิ ดูจกปากอีกแล้วทำอะไร
ทำไรครับเฮ้ยหยุดมาเนี่ยโอ้ยกินยางได้ไงนี่
ยางอะไรเส้นใหญ่เสร็จ
เอายางเข้าปากตอนไหนนี่
ไม่รู้แล้วมาได้ไงล่ะ
เออ
เต้นสิจ้าเต้นแล้วเออเต้นเต้น
โอ้ดี
เออ ขอกล้วยแล้วขอกล้วย
เออดีไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรให้กิน
เดี๋ยวเราขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งกดติดตามช่องพี่ทองคำน้องดาวเรืองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะจ้าสวัสดีจ้ากันเร็วจ้าแล้ว
สวัสดีครับจ้าก่อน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 จ้าเสือเสือ
จ้าสวยๆเร็ว เออ